สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนในวิดีโอนี้ทรายจะมาบอกวิธีการทำ เควส Sink Baskets at เอ็น บี เอ เจ็ดสิบห้า All Star Hub ใน quest นี้นะคะเราจะได้ของรางวัลเป็นสเปรย์ quest นี้เนี่ยมันมีทั้งหมด สาม stage นะคะ โดย stage แรกเพื่อนๆจะได้เป็น เอ็กซ์ พี stage ที่ สอง นะคะ ทำเสร็จแล้วถึงจะได้เป็นสเปรย์หน้าตาแบบนี้ แล้วก็ใน stage สุดท้ายนะคะ ก็จะได้เป็น เอ็กซ์ พี เช่นกัน ทำง่ายมากๆ เดี๋ยวไปดูวิธีกันเลยค่ะเพื่อนๆจะต้องเข้าไปเล่นในโหมด Creative นะคะ มาเลือกกันที่หน้า Discover มันจะอยู่ใน Bar Epic หรือว่าถ้าเกิดใครที่เพิ่งเล่นแบบทรายเนี่ย มันก็จะขึ้นมาให้ข้างหน้าแบบนี้เลย พอเข้ามาใน Creative Hub แล้วนะคะ สิ่งที่ต้องทำก็คือการไปหยิบลูกบาสแล้วก็ชูตลงแป้น วิธีการชูตนะคะ เพื่อนๆก็จะต้องไปถือลูกบาสในมือก่อน ลูกบาสเนี่ยมันจะมีวางอยู่ที่ใกล้ๆกับแท่นนะคะ จะมีทั่ว Creative นี้เลย จะมีทั้งหมดในนี้นะคะ สามสิบ แป้น เราเข้าไปเก็บลูกบาสโดยการกด E นะคะ Pick up แล้วก็วิธีการปาคลิกขวานะคะ คลิกขวาค้างเพื่อเล็งและคลิกซ้ายเพื่อชูตให้โดนห่วง จริงๆแล้วเราอาจจะไม่จำเป็นจะต้องไปชูตให้มันย้อยลงห่วงก็ได้นะคะ เราสามารถชูตบาสให้มันไปโดนตรงไอ้วงวงอะค่ะ ตรงห่วงนะคะ แล้วมันก็จะนับให้ เราจะต้องชูตไม่ซ้ำกันนะคะ ทั้งหมด สิบแปด อันถึงจะได้สเปรย์ แล้วก็เราจะต้องชูตทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด อัน ถ้าต้องการทำ quest ให้ครบทั้งหมด เพื่อนๆจะเห็นว่า quest มันขึ้นแบบนี้นะคะ เราสามารถเช็คสถานะได้ที่หน้าแถบ quest นั่นเอง ในนี้จะมีมุมถ่ายภาพให้ด้วยนะคะ ไปกด E ตรงนี้ได้นะ พอกดปุ๊บมันก็จะเป็นเหมือนกับเราเข้าไปอยู่ข้างในเนี้ยค่ะ แล้วก็สามารถถ่ายภาพแบบนี้ได้อะ อย่างนี้นะคะ ชูตไปเช็คสถานะ quest ได้นะคะ ทำเสร็จ เก้า อันแรกไม่ต้องกดออกนะคะ สามารถไล่ชูตต่อที่อื่นได้เลย มันมีข้างบนข้างล่างแล้วก็ในสนามอีกฝั่งหนึ่งด้วย เลือกชูตแป้นไหนก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าชูตอันนึงไปแล้วเนี่ย ก็จะต้องเปลี่ยนไปชูตอันอื่นนะ ไม่สามารถที่จะชูตซ้ำได้ อันที่เราชูตเข้าไปแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นเป็นสีเขียวนะคะ ส่วนอันที่เป็นสีแดงคือยังชูตไม่ผ่านนอกจากการที่ชูที่แป้นแล้วนะคะ มันยังมีการชูลงถังขยะด้วย เพื่อนๆเดินออกไปข้างนอกเนี่ย ก็ลองมองหาถังขยะด้วยนะคะ แป้นบาสบางอันมันไม่ได้อยู่ที่เห็นง่ายๆแบบนี้ เราจะต้องเงยหน้าขึ้นไปด้วยนะคะ แต่ทั้งหมดเนี่ยมันมีพอแน่นอน เพราะว่าเมื่อวานไซลองทำและ สามสิบ แป้นนะคะ ยังไงก็สู้ๆ ขอให้ชูดลงคลิกขวาค้าง แล้วก็คลิกซ้ายเพื่อที่จะชูดให้ลงห่วง จะบอกว่าถ้ามันไกลมากเนี่ยมันจะยากนะคะ เข้าไปใกล้ๆก็ได้ค่ะ ทรายไปก่อนนะคะทุกคน ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืม donate เป็นกำลังใจในการทำคลิป Fortnite ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะช่วย support กัน ไปละ สวัสดีค่ะ